ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรมจำศีลอุโบสถ ทุกวันพระ แปด ค่ำ สิบสี่ ค่ำ สิบห้า ค่ำ ณ วัดป่าโนนสวนเจริญธรรม ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี
เตสังโฆชนะตุอายังปัทมภาโคเทระสะภาปูนาติ จะคารณทานังยถาสุขังปริปุจฉ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินัง โค วินาศตุ มาเตภาวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติ อายุ อาลังอายุโกภละโกติโร พันนาโตปฏิภาณโต สุขัสสะกตเมตาวีสุขันโตอธิคัจ
กระผมก็ขอโอกาสจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พร้อมทั้งขอโอกาสจากพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย เสียงสัญญาณระฆังดังขึ้นแล้ว เป็นสัญญาณว่าขณะนี้เป็นเวลาเดินจงกรม กระผมก็ขอนิมนต์พระภิกษุสามเณรและพระขาวทุกรูปทุกองค์ให้เดินจงกรม การเดินจงกรมนั้นก็ขอให้เดินอยู่ในสถานที่ของใครของมัน ที่เราหรือท่านได้จัดเตรียมไว้ เวลาเดินจงกรมนั้นก็อย่าได้พูดคุยกัน ถึงแม้ว่าทางเดินจงกรมของเราจะอยู่ใกล้กันก็ตาม หรืออย่าได้ท่องหนังสือ หรือถ้ามีกิจธุระการงานอันใด ตอนนี้ก็ขอให้วางเอาไว้ก่อน หรือท่านใดรูปใดที่ยังนั่งสนทนาธรรมกันอยู่ หรือคุยกันก็ขอให้แยกย้ายกันไปเดินจงกรม เพราะจะเป็นการรบกวนผู้ที่กำลังเดินจงกรมอยู่ กระผมก็ขอโอกาสจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พร้อมทั้งขอโอกาสจากพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย รวมทั้งอุบาสกอุบาสิกาทุกคน กระผมก็ขอแนะนำการทำสมาธิตามพระบาลีที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ ซึ่งเกี่ยวกับอานาปานสติคือ การกำหนดลมหายใจเข้าออก ดังที่มาในพระบาลีที่กล่าวเอาไว้ว่า นิสีตติบัลลังกังอาปุชิตวา อุชุงกายังปณิธายะ ปริมุขังสติงอุปตเปตวา หมายความว่า คือให้นั่งตั้งกายให้ตรง ดำรงสติอยู่เฉพาะหน้า อย่านั่งให้หลังโค้งหรือหลังงอ หรือนั่งให้เอียงซ้ายเอียงขวา ตั้งกายให้ตรง แล้วก็คู่ขาเข้ามา ถ้าเจ็บขาก็ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิ เพียงแต่คุกขาเข้ามาเฉยๆ ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติอยู่เฉพาะหน้า เอามือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง เอาสติมาจับที่ใบหน้า ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรมจำศีลอุโบสถ ทุกวันพระ แปด ค่ำ สิบสี่ ค่ำ สิบห้า ค่ำ ณ วัดป่าโนนสวนเจริญธรรม ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี